ทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังบุกผ่านประตูห้องพักเข้าไปได้สำเร็จ อิสรภาพของผู้ต้องหาคู่นี้ก็ได้สิ้นสุดลงทันที
เป็นอะไรกันหนู
เป็นรายการเป็นรายการ
เป็นญาติเป็นอะไรกันเร็ว
ฮะ
ญาติกันเป็นอะไรมีความสัมพันธ์ยังไง เป็นแม่ แม่แท้ๆไหม
ทั้งที่เด็กสาวคนนี้มีอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น แม้ว่าเธอจะยินยอม สมัครใจหรือไม่ก็ตาม เชื่อว่าหลายคนรับไม่ได้กับการกระทำของแม่บังเกิดเกล้า ที่ผันตัวเองมาเป็นธุระจัดหา และนำลูกแท้ๆของตนมาขายบริการ
เออไอ้นี่มันใส่แบบบ้านๆมากเลย
ภาพหลักฐานชิ้นสำคัญต่อไปนี้คงอธิบายถึงความสัมพันธ์
แสดงว่ามีลูกตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย 14
และพฤติกรรมของแม่ลูกคู่นี้ได้อย่างชัดเจน ภายในห้องเช่าเล็กๆ นอกจากแม่ลูกคู่นี้จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยและเสพยาแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยคุยมีเยอะมีเยอะหลายเครื่อง
ยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่เกิดมา
ซื้อที่นั่น
และต้องอยู่ในสภาพวงจรชีวิตแบบนี้อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง
ปูแม่งก็พันละน้อยมีอาการบ้างวะ มีอาการบ้างวะควันหลงอ่ะ
ไม่หลับไม่นอน
จริงเหรอไม่ใช่คานนะ
ทั้งคืนอ่ะ
สิ่งที่หลายคนเป็นห่วง นอกจากเรื่องควันพิษจากสารเสพติด
พี่เก๋หนูมีแล้วนะแต่ต้องมาเป็นเครื่องเนาะ
ที่จะส่งผลทำลายสุขภาพของเด็กน้อยคนนี้
แล้วไงต่อ
น่ากลัวว่าภาพการเสพยาของแม่และยาย อาจจะกลายเป็นสิ่งที่เด็กน้อยคนนี้เห็นจนชินตา
สอง
และมีโอกาสซึมซับจนกระทั่งเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้ จากภาพหลักฐานที่บันทึกพฤติกรรมของสองแม่ลูกได้แบบคาหนังคาเขาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ว่าทาสยาเสพติดทั้งคู่ยอมทำทุกอย่าง แม้จะต้องขายลูกกินก็ยอม เจ้าหน้าที่ตำรวจวางแผนให้สายติดต่อพาเด็กสาวมาส่งในห้องเช่าแห่งนี้
แล้วนี่อยู่กับผมได้กี่โมงอะ ทั้งคืนปะ ไม่ทั้งคืนเหรอ เราไปเที่ยวต่อ
เอาแล้วพี่ไม่ไปนี่แล้วเหรอ
ฮะ
ไม่กลับต่างจังหวัดแล้วเหรอไปทำงานต่อไม่ใช่เหรอ
ก็
หรือว่าไง
สักแป๊บหนึ่ง เอาไงอ่ะคิดยังไงอ่ะ
แล้วแต่
สมมติจะอยู่ทั้งคืนไง
คุยกันเองเลยแล้วคุยเรื่องราคาอะไรพี่เข้าใจไหมว่าค่าเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเขาเลย
เดี๋ยวเอาไม่ถ้ามีธุระไม่เป็นไรถ้ามีธุระเดี๋ยวไว้คราวหน้า ไม่ถ้
อยู่
ามีธุระเอาไว้คราวหน้าก็ได้เดี๋ยวติดต่อใหม่ หนู
หมายถึงอยู่เที่ยวนะ
เอางั้นเอาไว้คราวหน้า
เที่ยวพรุ่งนี้เหรอ
เอาวันนี้ก่อนแล้วกัน อยู่ได้กี่โมงเอาวันนี้อยู่ได้กี่โมง
ก็หมายถึง
และเมื่อความผิดเกิดขึ้นครบทุกองค์ประกอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมผู้ต้องหาทันที
พี่เป็นตำรวจนะ
พี่ตำรวจครับ
ทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยเฝ้าดูคลินิกเถื่อนแห่งนี้มานานร่วมครึ่งปี หลังจากมีการแจ้งมาว่าคลินิกแห่งนี้ได้รับทำศัลยกรรมให้สาวๆรักสวยรักงามมาร่วม 20 ปี โดยหมอที่ไม่มีความรู้ด้านศัลยกรรม การบุกทลายของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคจึงเริ่มต้นขึ้น
ตอนนี้กำลังจะเดินออกจาก
ทีมงานให้สายล่อซื้อเข้าไปศัลยกรรมเสริมจมูกแห่งนี้ในราคา 12,000 บาท
ที่โทรมานะ
เพื่อให้เห็นพฤติกรรมแบบคาหนังคาเขาว่าหมอที่มาศัลยกรรมนั้นเป็นหมอเถื่อนจริงหรือไม่
อ๋อคนที่ประมาณกี่โมง
พี่เข้ามาอีกทีประมาณ5 โมงเย็นก็ได้ อ่า5 โมงเย็นก็ได้
5โมงเย็นนะชัดเจน
จ้ะเข้ามาอีกทีนึงมานี่ยังไม่รู้ว่าได้ทำเลยหรือเปล่านะเพราะว่ามันมี9
โอ้
คนแล้ว
เมื่อทำการนัดหมายและจ่ายเงินเรียบร้อย สายของตำรวจจึงส่งสัญญาณให้ทีมงานเข้าบุกค้นและตรวจสอบว่าเบาะแสที่ได้มาจริงหรือไม่ตามที่ประชาชนแจ้งมา ปรากฏสิ่งที่พบหลังจากบุกเข้าไปก็พบหลักฐานแบบไม่น่าเชื่อว่าแพทย์ที่ติดชื่ออยู่หน้าคลินิกกลับนอนฟังเพลงอย่างสบายอารมณ์แต่ปล่อยให้ผู้ชายที่เหลือ2 คนศัลยกรรมเสริมจมูกให้ผู้ที่มารับบริการแทน
อยู่นี่ครับ
ภาพคาหนังคาเขาแบบนี้จึงเป็นที่มาของการเอาผิดกับผู้ที่อยู่ในคลินิกนี้ เพราะตามที่ทีมงานสอบถาม บุคคลที่มาทำจมูกให้กับสาวๆที่มารับบริการกับคลินิกนี้ คนที่ทำไม่ได้จบด้านแพทย์แต่อย่างใด แต่จบรัฐศาสตร์มา แล้วหันเหมาทำอาชีพเสริมจมูกให้สาวๆที่มารับเสริมดั้ง
แล้วก็คือ
คลินิกนี้เปิดมาปีไหนอะ
จ่าย 10,000
ป
เตรียมเงินไว้พีอติดไปก่อน2
29
วัน
3 3029
แล้วตอนที่พี่ทำนี่ตอนทำครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงอะ
คุณหมอก็โอเคก็ ยอมรับสารภาพเพราะว่าเขาไม่ใช่คุณหมอ
ที่แบบไม่ใช่หมอแล้วไปทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมอแต่
ก็มีอาจารย์อยู่ด้วยตลอด
คุณหมอก็คือก็ยอมรับว่าเขาคนที่ทำ
แล้วก็อยู่ใกล้ๆมีปัญหาอะไร
แล้วก็เนี่ยผู้ช่วย
consult แก
ก็
แล้วตอนแรกที่พี่จบมาด้านไหน
อ๋อจบจบรัฐศาสตร์
เสริมจมูกให้คนไข้แทนคุณหมอด้วยใช่ไหมคะ
เป็นตัวที่ผิดกฎหมายคือ
อ๋อ
รู้แล้วมันเป็นตัวที่ผิดแต่ว่า
ทำมาหลายเคสยังคะพี่เขา
ถามก่อนว่าอย.ให้เป็นยา
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ข้างหน้าห้อง ส่วนพนักงานผู้หญิง3 คนจะมีเก็บตังค์
20 กว่าปี อ๋อ
นอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์และยาที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางอย.มีไว้ในคลินิกเถื่อนแห่งนี้อีกด้วย
นูล็อกซิน เอานูล็อกซินนี่ไง
ผ่านอย.ไหมครับพี่
นูล็อกซิน
ดูแล้วไม่มีเลขทะเบียนยา
ไม่ผ่าน อ่ะ นะฮะ นี่นะฮะ
มีอีกไหม
เป็นโบท็อกนะฮะตัวนี้เป็นโบท็อกซึ่งไม่ได้ผ่าน ทางอย.นะครับ
ครับโดยข้อหาก็คือดำเนินกิจการและประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดเวลาให้แค่ 15:30 คือบ่าย 3:30 แต่ตัวเองมาเปิดตอน 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งซึ่งมันไม่ได้รับอนุญาตอยู่แล้วนั่นนี่คือข้อหาหนึ่ง ข้อหาที่2ก็คือข้อหาเป็นผู้ดำเนินการ ก็คือผู้เป็นหมอนะครับผู้ดำเนินการไม่ควบคุมและดูแลปล่อยให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลที่ตนเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลคือแพทย์เพราะฉะนั้นปล่อยให้คนที่ไม่ใช่แพทย์ทำการเสริมจมูกก็ผิด ก็อัตราโทษก็คือจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วบุคคลที่จะมาบอกว่า เคยทำมีประสบการณ์แต่ในทางเชิงลึกแล้วการผ่าตัดเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังนะครับถึงเลือดถึงเนื้อถึงเส้นเลือดเงี้ยมันน่าจะเป็นบุคคลที่ผ่านการเรียนรู้มาเกี่ยวกับใบหน้าหรืออะไรเงี้ยรูปลักษณ์มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีให้ใครก็ได้ที่ทำบ่อยๆแล้วมาทำนะครับอย่างสารที่ใส่เข้าไปซิลิโคนที่เอาเข้ามาเนี่ยมันถูกต้องไหมมันปลอดภัยไหมมันมีการฆ่าเชื้อโรคอย่างปลอดภัยไหมถ้าเขาทำไม่ปลอดภัยเขาทำแค่ว่าเขารู้แล้วทำใส่ไป สุดท้ายก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยฮะก็พอเกิดผลร้ายกับผู้บริโภคก็ถึงมาร้องเรียนกัน
ข้อหาของผู้ต้องหาในคลินิกแห่งนี้คงพอจะเป็นบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำผิดมาร่วม 20 กว่าปีให้พอหลาบจำได้บ้าง
พี่ปิดร้านวันนั้นอ่ะมันหมดไปพี่กลับบ้านประมาณ 2:30ปกติพี่จะกลับประมาณ 4:00 5:00พี่ว่า 4:00 5:00หรอพี่ไม่ล็อกไงว่าคงไม่มีใครเอาหรอกเพราะมันอยู่หน้ากล้องแก๊สสองอัน
ลูกขนาดเท่าไหร่
เนี่ยเท่ากันเนี่ย
15 โลไอ้
15 โล
หายไปกี่ลูกฮะ
สองมันยกไปสองอันเลย
หายไปกี่ครั้งแล้วพี่
เพิ่งจะหายครั้งเดียว
อ๋อ
ขายมาตั้ง10 กว่าปีแล้วแม่งเพิ่งหาย
แต่แถวนู้นก็หายนะ
แต่แถวจากกิโลหนึ่งมาหายก่อนพี่แล้วไง
นู้นก็หายก่อน
หายไปกี่ถังฮะ อ่ะแล้วปกติป๋าจะปิดร้านแล้วจะเก็บถังแก๊สไว้ยังไง
ก็จะเอาผ้าปิดแล้วจะล็อกโซ่
เขาเข้ามาทำอะไรตัดโซ่ไปเลยเหรอหรือยังไง ยกถังไปเลยนะ
ไม่เคยหาย
อันนี้คือตัดไว้ตัดไปเลยใช่ไหม
ตัดไปเลยครับ
โค้งสี่แยกตลาดซุกโดนเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีได้รับการขนานนามว่าเป็นโค้งผีสิงซึ่งก่อนหน้านี้ได้เกิดอุบัติเหตุที่เกินความคาดฝันขึ้น
มาตื่นอีกทีได้ยินเสียงนะครับปกติเนี่ยถ้าจะมีอุบัติเหตุเนี่ยถนนเส้นเนี้ยมันจะต้องมีเสียงเบรกมาก่อนแต่คืนนั้นไม่มีเสียงเบรกเลยนะครับอยู่ๆก็ได้ยินเสียงดัง คือดังแรงมากนะครับแล้วก็ตุ้มอย่างเงี้ย
วงจรปิดนี้บันทึกภาพได้ในคืนวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณตีหนึ่ง รถที่สัญจรผ่านกล้องวิ่งด้วยความเร็วรถเก๋งที่วิ่งด้วยความเร็วเสียหลักชนเสาไฟฟ้าหมุนกระจายเศษซากชิ้นส่วนรถเกลื่อนกลาดเต็มถนนทันใดนั้นก็เกิดไฟลุกท่วมรถ
จังหวะที่ผมเปิดประตูห้องลูกชายลงมานะก็เห็นเพลิงมันเกิดขึ้นแล้วในท้ายรถ พอเห็นเพลิงปุ๊บเราก็ไม่มีเวลาแล้วที่ไปแจ้งวิทยุผมเองก็รีบวิ่งลงมาด้านล่างนะครับตอนที่ผมลงมาเนี่ยรู้สึกว่าไฟนั้นมันไปติดที่ยางรถแล้วแหละ มันก็เลยทำให้แบบไอ้ถังดับเพลิงใบเดียวมันช่วยไม่ได้แล้ว นะครับเราก็ ฉีดจนหมดนะผมก็ฉีดต้นเพลิงจนหมดนะครับ
นาทีชีวิตที่วิ่งเข้าไปช่วยดับไฟของพลเมืองดีเขาลืมนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองแต่สามารถช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถออกมาได้ทำให้มีผู้รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์1รายแต่อีก2รายไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้และเสียชีวิตในที่สุด
ตอนชั่วโมงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดถึงว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสภาพ แล้วเราอยู่ตรงหน้าต่อหน้าเราเนี่ยเราไม่ลงไปช่วยเลยเนี่ย แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงนะครับภาพนั้นคงติดตาเราไปตลอดแต่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ช่วยเนี่ย ก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็คือเราได้ลงมือกระทำไปแล้วถึงช่วยได้เยอะได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่ได้นึกถึงความปลอดภัย
ข่าวมาเป็นระยะครับ การโกงน้ำมันโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ซึ่ง มีปั๊มน้ำมันเยอะ แล้วก็ ผู้ใช้บริการน้ำมันเยอะ แล้วก็มีความรีบเร่งในการทำงาน ซึ่งจะไม่ระมัดระวังในการเติมน้ำมันไม่จะถูกโกงเป็นประจำครับผม
ถ้าเกิดเดี๋ยวมันยังโกงอีกนะฮะก็น่าจะต้องจัดการแต่มันไม่โกงก็ถือว่ามันรอดไป
ปลายเดือนมิถุนายนคลิปโกงน้ำมันนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ จากเจ้าของรถที่ให้เพื่อนถ่ายเอาไว้ หลังไปเติมน้ำมันที่ปั้มแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา แต่ถูกพนักงานปั๊มโกงเพราะไม่ได้รีเซ็ตหัวจ่ายก่อนเติม แต่กลับเริ่มต้นที่100 บาท ซึ่งในคลิปเจ้าของรถกลับมาที่ปั๊มนี้อีกครั้งเพื่อบันทึกความผิดแบบคาหนังคาเขาและก็ถูกโกงอีกเช่นเคย
ใช่คนนี้เลยครับมันทำเป็นกระบวนการเห็นไหม
ถอยไปอีก แกถอยไปอีกแกมันเริ่มต้นที่100 บาทจริงๆด้วย
เห็นไหม เห็นเต็มถังครับ
แก
S91
เมื่อแกมันไม่กลับจริงๆด้วย แกมันเริ่มต้นที่100
ใช่ไหม
ใช่ เมื่อแกมันไม่กลับจริงๆด้วย แกมันเริ่มต้นที่100
ใช่ไหม
ใช่ แกมันเริ่มต้นที่100 บาทจริงๆด้วย
เห็นไหม เห็นไหมตัวเลข
ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวฉันก่อนฟัง
ดูตัวหน้าที่
เขาเซตศูนย์ว่ะ
reset แล้วอะ จดน้ำมันเลย ใช่ไหมมีมันจดตัวเลขใช่ไหม
แสดงว่าโดนมาแล้วไง
ทางปั๊มก็
มันโดนแล้วไง
จกแตกหนึ่งได้เร็ว
เริ่มต้นที่100 บาทจริงๆด้วย ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวฉันก่อน
ว่าเขาจะทำเมื่อมีโอกาสที่ทำได้คือช่องโอกาสฮะเช่นว่าคนมาเติมน้ำมันเยอะแยะถ้าเกิดคนมาระวังหรือว่าเขาดูแล้วทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำถ้าคนที่ลูกค้าที่สามารถ โทรศัพท์ไม่ดูโทรศัพท์ตลอดเวลาหรือว่าเติมน้ำมันทุกครั้งคนนี้มาเติมทุกวันก่อนไปทำงานไม่เคยดูมาตรวัดเลย ก็เขาคิดว่าเป็นช่องทางที่เขาทำได้เขาเลยก็ทำตามกฎหมายอาญาเป็นความผิดฐานฉ้อโกงเนื่องจากว่าพนักงานเนี่ยปกปิดข้อเท็จจริงหรือบอกข้อเท็จจริงอันเป็นเท็จกับลูกค้าใช่ไหมฮะเช่นว่าเติมน้ำมัน แค่500แต่ฮะแสดงข้อมูลว่าเติมไป 1,000 บาท คือเป็นการบอกข้อมูลเท็จที่ลูกค้าได้ไปซึ่งไม่เต็มตามที่เขาบอก แล้วเป็นเหตุให้ได้เงินจากลูกค้าไป ถือว่าเป็นการหลอกลวงลูกค้าหรือเป็นข้อหาฉ้อโกงครับ